ารย์พิพัฒน์พงศ์วัฒนวันยูนะครับ ก็จะมานำเสนอการออกแบบและสร้างเตาเผา ถ่านกัมมันต์จากข้อไผ่ นะครับ เราใช้พันธุ์ซางหม่นนะครับผมก็มีผมจากม.รังสิตนะครับ แล้วก็ดร.ปริญญาจากม.เกษมบัณฑิตนะครับ วันนี้ท่านติดสอบนะครับ เราก็จะมาดูโอ้เดี๋ยวผมลืมเปิดกล้องครับอาจารย์ ครับเดี๋ยว ขออนุญาตเปิดกล้องนะครับ ครับโอเคนะครับอาจารย์ ครับสวัสดีนะครับอาจารย์ครับผม ครับงั้นเดี๋ยวผมต่อเลยนะครับอาจารย์ครับก็ ตัวถ่านกัมมันต์นะครับ ถ่านกัมมันต์หรือที่เรารู้จักกันคือ activated carbon นะครับก็คือวัตถุที่มีพื้นผิวภายในที่มีความพรุนสูงนะครับเป็นการเอาวัสดุธรรมชาตินะครับที่มีองค์ประกอบของคาร์บอนนะครับมาทำกระบวนการก่อให้เกิดกัมมันต์ นะครับจะทำให้เปลี่ยนโครงสร้างมีรูพรุนและมีพื้นที่ผิวสูงนะครับแบ่งออกเป็น3ประเภทนะครับก็คือ1กำมันแบบผงกำมันแบบเกล็ดหรือเม็ดแล้วก็กำมันแบบแท่งนะครับของเราจะเป็นเครื่องผลิตถ่านกำมันแบบแท่งนะครับแต่เรายังไม่ได้ extrude มานะครับผม นะครับ เงื่อนไขของการผลิตถ่านกัมมันต์ครับมันจะต้องมีการกระตุ้นทางกายภาพนะครับวิธีการของมันเนี่ยนะครับการกระตุ้นทางกายภาพคือการนำถ่านที่ผ่านกระบวนการ carbonization แล้วก็คือทำให้ มันเป็นถ่านภายใต้เงื่อนไขของการ carbonization นะครับมากระตุ้นโดยใช้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์หรือไอน้ำนะครับกระตุ้น โดยกระตุ้นอุณหภูมิที่เรียกว่า activation temperature นะครับอุณหภูมิของไอน้ำเนี่ยจะใช้อยู่ที่ 600 ถึง 950 องศาเซลเซียสนะครับ บางทฤษฎีเขาก็ใช้ไอน้ำ นะครับที่อุณหภูมิเท่านี้ นะครับมาฉีดสเปรย์ลงบนถ่านเพื่อให้เกิดการพรุนแต่บางทฤษฎี ก็ใช้ถ่านร้อนๆเนี่ยนะครับแล้วก็ฉีดไอน้ำที่ประมาณอุณหภูมิ 100 องศาถึง 200 องศานะครับสเปรย์ลงไปนะครับซึ่งเราใช้ทฤษฎีที่2เพราะว่าเนื่องจากต้นทุนในการสร้างมันจะต่ำนะครับผม อันนี้ก็ส่วนใหญ่นะครับ จะใช้กับวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรนะครับก็ นะ อุณหภูมิ carbonization นี้สำคัญนะครับเราจะต้องเตรียมอุณหภูมิในการให้เกิดถ่านเนี่ยอยู่ที่ 400 ถึง 850 องศาเซลเซียสนะครับบางวัสดุในธรรมชาติเนี่ยอุณหภูมิในการทำให้เกิด carbonization อาจจะสูงถึง 1,000 องศาเซลเซียสนะครับ ต่อไปครับการกระตุ้นด้วยสารเคมีนะครับก็คือการ เพิ่มพื้นที่ผิวโดยใช้สารเคมีนะครับมากระตุ้นนะฮะที่เราเจอ activate carbon ส่วนใหญ่ก็เป็นการกระตุ้นด้วยสารเคมีนะครับไม่ว่าเป็นโพแทสเซียม ออกไซด์อะไรพวกนี้ครับหรือซิงค์คลอไรด์พวกนี้ครับผม นะ สารเคมีพวกนี้ก็จะไป อยู่ในสภาวะที่กัดกร่อนได้นะครับ แต่ข้อเสียของมันคือมีการกัดกร่อนระหว่างกระบวนการกระตุ้นนะครับ เครื่องมือที่ใช้เนี่ย จะต้องออกแบบมาพิเศษทนต่อการกัดกร่อนนะครับแล้วก็ต้องเสียเวลาในการล้างสารเคมีมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับตอนนี้มาสู่ขบวนการที่เป็นพระเอกของเราครับก็คือขบวนการ carbonization นะครับคือขบวนการการเผาถ่านนี้เองนะครับในสภาวะการเผาไหม้ที่อับอากาศหรือจำกัดอากาศทำให้มีออกซิเจนน้อยนะครับ โดย carbonization เนี่ยนะครับ มันอยู่ในกระบวนการของไพโรไลซิส นะครับไพโรไลซิสก็คือ ในสภาวะที่อับอากาศแล้วเนี่ยครับมันจะมีการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของคาร์บอนในสารอินทรีย์นะครับแล้วในขณะเดียวกันก็จะได้พวกของเหลวหรือก๊าซออกมานะครับไอช่วงของไพโรไลซิสที่เราเจอกันในการเผาถ่านได้พวกน้ำส้มควันไม้อะไรพวกนี้ครับแล้วก็พวกก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์นะฮะ ครับผมครับต่อไปครับเราจะรู้ได้ไงครับว่าถ่านเราเป็นถ่านกัมมันหรือไม่เป็นถ่านกัมมันนะครับจะต้องมีการวัด การเป็นรูพุนนะครับเงื่อนไขของการเป็นรูพุนก็จะมี1นะครับ macropore รัศมีของรูพุนเนี่ยจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ100ถึง200นาโนเมตรนะครับ mesopore รัศมีนะครับจะต้องอยู่ที่ 1.5 ถึง 100 นาโนเมตร micropore รัศมีจะต้องน้อยกว่า 1.5 นาโนเมตรนะครับจากรูปประกอบนะครับ macropore micropore ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ของเราเนี่ย ถ่านกัมมันที่ได้เนี่ยครับมันจะ ออกมาในประเภทไหนนะครับ micropore mesopore หรือ macropore นะครับ ครับต่อไปครับไผ่พันธุ์ซางหม่นการที่เราเลือกใช้ไผ่ตัวนี้นะครับเพราะว่าเป็นไผ่ ที่มีลำต้นตรงยาวนะครับ ตัวไผ่เนี่ยเวลาเติบโตเนี่ยครับจะมีสีเขียวเนื้อหนานะครับผมความสูงก็อยู่ 15 ถึง 20 นะครับตัว เส้นผ่าศูนย์กลางของลำต้น 10 เซนนะครับป้องจะยาว 30 ถึง 40 เมตรเราเลือกใช้ตัวนี้เพราะว่าพบในภาคเหนือนะครับเหมาะแก่การผลิตถ่านแต่เราจะไม่ใช้ เราจะไม่ใช้ตัวไม้ไผ่นะครับเราจะใช้ข้อที่มันคือ ผลิตภัณฑ์ที่เหลือจากการแปรรูปแล้วนะครับผม ครับ เริ่มมาทำการวิจัยนะครับเราก็ส่ง ส่งให้สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์ววครับวิเคราะห์นะครับตามมาตรฐาน ASTM E870 D4239 D5373 และ D5865 นะครับ ก็จะได้ข้อมูล ดังต่อไปนี้นะครับจะเห็นนะครับว่าตัวไผ่เนี่ยมีค่าความร้อนค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะครับแสดงว่า มันสามารถที่จะเป็นเชื้อเพลิงอะไรพวกนี้ได้นะครับแต่เนื่องจากเตาตัวนี้เราไม่ได้เป็นเตา gasification นะครับเราเน้นออกแบบเพื่อให้เกิดกระบวนการ carbonization เพื่อผลิตถ่านกัมมันต์นะครับเราก็เลยไม่ค่อย สนใจเรื่องค่าความร้อนเท่าไหร่นะครับแต่ก็ดูนะครับการเป็นเถ้าไฮโดรเจนคาร์บอนไนโตรเจนตรงนี้สำคัญในการคำนวณ นะครับเชิง thermo นะครับเพื่อจะเอามาคำนวณหาปริมาณอากาศที่ต้องการใช้ถ้ากรณีต้องการอับอากาศจะต้องเหลือเท่าไหร่เชื้อเพลิงเท่าไหร่นะครับครับวัตถุประสงค์ก็คือออกแบบสร้างเตากำมันนะครับตะกี้เราก็ศึกษาคุณภาพของไม้ไผ่ซางหม่นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ศึกษาอุณหภูมิและการเผาไหม้ของไม้ไผ่พันธุ์ซางหม่นนะครับที่เหมาะสมในการทำเป็น ถ่านกัมมันต์นะครับ ขั้นตอนครับก็มีการ นะครับศึกษาทฤษฎีงานวิจัยที่เกี่ยวข้องการออกแบบสร้างเตานะครับเรามีการปรับปรุงแก้ไขจนกระทั่งพอใจนะครับทดสอบปุ๊บพอได้เสร็จแล้วก็มาทดสอบนะครับทดลองการเผาไหม้ของ เตาเผาถ่านนะครับเราจะทดสอบแบบ2ประเภทคือแบบปิดฝาเตานะครับกับแบบเปิดฝาเตานะครับแล้วก็เอาค่าที่ได้เนี่ยครับ มาเปรียบเทียบกันนะครับแล้วมาทำการสรุปผลการทดลองนะครับอาจารย์ครับเห็นไหมครับนี่คือเตาที่เราออกแบบมานะครับฝั่งซ้าย นะครับ ฮัลโหลครับ ครับอาจารย์ ได้ยินนะครับ เตาฝั่งซ้ายนะครับเราออกแบบมานะครับ เสร็จแล้วเราก็ สร้างนะครับตามรูปฝั่งขวานะครับ ครับก็เงื่อนไขในการออกแบบเตานะครับเตากำมันที่เราสร้างเนี่ยเป็นทรงกระบอก2ชั้นชั้นในชั้นนอกนะครับชั้นนอกเนี่ยมีความสูง 80.5 เซนนะครับมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 59.5 นะครับ เรา นะครับดีไซน์ชั้นนอกนะครับ พอเสร็จแล้วปุ๊บ ของตัวชั้นนอกเนี่ยครับเราจะมีตัวรูอากาศอยู่ข้างนอก นะครับเดี๋ยวอาจารย์ดูรูปตรงนี้ก่อนนะครับนี่คือชั้นนอกนะครับมีรูอากาศเพื่อที่อะไรครับเพื่อจะ ช่วยในการเผาเชื้อเพลิง นะครับเผาเชื้อเพลิง นะ เพื่อที่จะ ให้เป็นความร้อนในการส่งต่อไปยังเตาชั้นใน นะครับตัวข้อไผ่เนี่ยเราจะอยู่ในตัวเตาชั้นในนะครับเราจะไม่ใช่เผาตรงนะครับมันจะเป็นเหมือนกระบวนการ อบความร้อนนะครับมีการอบนะครับมีการถ่ายเท อุณหภูมิอย่างเงี้ยครับ นะครับต่อไปเตาชั้นในเนี่ยครับข้างในนี้ครับเตาชั้นใน มีความสูง 89 เซนติเมตรเส้นผ่าศูนย์กลาง 44 เซนติเมตรนะครับมีรูอากาศขนาด นะครับ 11 เซนนะครับอยู่ทั้งหมด 14 รูนะครับตรงนี้นะครับผม นะครับ แล้วต่อไปนะครับเราจะต้องมีการตรวจสอบวัดอุณหภูมินะครับแบ่งตำแหน่งจุดที่วัดบริเวณบนกลางแล้วก็ล่างนะครับอาจารย์ นะครับ แล้วก็เราจะมีการวัดอุณหภูมิโดย แบ่งเป็น 4 ส่วนด้วยกันนะครับส่วนที่ 1 หรือด้านที่ 1 นะครับ เราตรงนี้นะครับด้านที่ 1 นะครับแล้วก็ตามเข็มนาฬิกามาด้านที่ 2 มาด้านที่ 3 มาด้านที่ 4 เพื่ออะไรครับเพื่อที่จะวัดอุณหภูมินะครับให้ได้ค่าเฉลี่ย นะครับ ทั้งตัวเตาอาจารย์จะเห็นนะครับว่าตอนนี้นะครับจุดที่เราวัดก็อยู่ที่ 413 องศาเซลเซียสนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีทั้งแบบพวกเทอร์โมคัปเปิลอินฟราเรด อะไรพวกนี้นะครับเทอร์โมคัปเปิลแล้วก็รวมทั้ง IR อินฟราเรดเครื่องชั่งนะครับมัลติมิเตอร์ตัวนี้จะวัดว่ามันจะมีการนำไฟฟ้าหรือไม่มีการนำไฟฟ้าหลังจากที่ activate มันเสร็จนะครับเรามาดูผลการทดลองครับ ผลการทดลองของเตาเผาถ่านกัมมันต์นะครับเราทำเงื่อนไขการทดลองไว้2เงื่อนไขดังต่อไปนี้นะครับ1ก็คือปิดเตานะครับฝั่งซ้ายคือปิดเตาเห็นไหมครับอาจารย์ นะครับก็จะไม่มีเปลวไฟลุกออกมานะครับฝั่งขวาคือการเปิดเตานะครับ เราได้เงื่อนไขนะครับของสัดส่วน การผสมระหว่างอากาศกับเชื้อเพลิงอยู่ที่ 5.21 ซึ่งแน่นอนครับก็คือการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์นะครับถ้าเผาไหม้สมบูรณ์พวกค่าออกเทน100อะไรพวกนี้มันจะได้ 14.7 ต่อ 1 นะครับแต่สำหรับพวกไม้นะครับถ้าเราไปบอก 14.7 มันไม่ใช่นะครับมันถ้าพวกเชื้อเพลิงแข็งส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ 6 นะครับ 6 ถ้าเผาไหม้สมบูรณ์เท่าที่ผมค้นมา 6 กว่าถึง 7 แถวๆนี้ครับแต่ส่วนใหญ่จะใช้ประมาณ ที่ 6 กันนะครับอันนี้เราก็เป็นการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์นะครับ เราก็มาแสดงอุณหภูมินะครับกรณี
ประทานโทษ
ปิดฝาเตาครับ
พอดีสไลด์
ครับอาจารย์
ของจิรวรรณหน้ามันไม่เลื่อนนะคะอาจารย์
เอ๊ะ
เลื่อนท่านอื่นเลื่อนไหมคะ
ครับอาจารย์เห็นไหมครับ
คือพอดีสไลด์มันค้างค่ะหน้ามันไม่
อ๋อพอดีตะกี้ผมเห็นของอาจารย์ออกไปพักหนึ่งครับผมก็
ค่ะ
อ๋อครับครับงั้นเดี๋ยว
มาแล้ว
ผมเอา
เลื่อนอยู่ท่านอื่นเห็นใช่ไหมคะเห็นไม่เป็นไรค่ะอาจารย์
เห็นอยู่ค่ะเห็น
ค่ะโอเคค่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับอาจารย์เห็นไหมครับ
อาจารย์ต่อเลยค่ะ อาจารย์ หมดเวลาแล้วนะคะอาจารย์ช่วยสรุปเลยค่ะ
ครับครับอาจารย์เห็นฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ ครับผมครับก็คือตอนนี้เราก็วัดอุณหภูมินะครับอาจารย์
ค่ะ
นะครับว่าทางตัวบน ไอชั้นบนชั้นกลางชั้นล่างนี่เท่าไหร่นะครับเราก็ได้อุณหภูมิสูงสุดสำหรับแบบปิดเตาอยู่ที่431องศานะครับ กรณี นะครับ โทษครับแบบ ครับแบบ นะครับแล้วแบบโทษครับ แบบ ปิดฝานะครับจะอยู่ที่373องศาเซลเซียสนะครับทำการวัดอุณหภูมิกรณีถ้าเปิดเตานะครับสูงสุดอุณหภูมิจะอยู่ที่615องศาเซลเซียสนะครับเสร็จแล้วเราก็จะมาสรุปว่าเงื่อนไขในการเกิดถ่านเนี่ย270ถึง400องศาเซลเซียสนะครับก็จะมีการทดสอบแบบเปิดฝาเตานะครับก็จะมีอุณหภูมิอยู่ที่493อันนี้เป็นอุณหภูมิเฉลี่ยนะครับแล้วปิดฝาเตานะครับก็คืออยู่ที่374องศาเซลเซียสนะครับซึ่งใช้งานได้ทั้งคู่ครับไม่ว่าเปิดหรือปิดเพราะว่ามันอยู่เงื่อนไข carbonization นะครับต่อไปเรามากระตุ้นด้วยไอน้ำนะครับเราก็เอาถ่านเนี่ยครับที่เผาได้ร้อนๆนะครับมากระตุ้นด้วยไอน้ำนะครับอุณหภูมิ100องศาขึ้นไปครับตอนนี้เราได้ประมาณ103 104องศาครับก็ตีไป100องศานะครับลงในถ่านข้อไผ่ที่เผาแล้วอุณหภูมิ493องศานะครับก็คือฉีดฝอยละอองไอน้ำเข้าไปแล้วปล่อยให้เย็นนะครับเราจะได้ความพุนของถ่านอยู่ที่ 1.363 นาโนเมตรครับตัวนี้มาจากไหนครับเราก็ส่งวัดจากศูนย์เชี่ยวชาญนวัตกรรมเนี่ยครับถ่านกัมมันต์นะครับผมก็จะได้ตัวค่าตรงนี้มานะครับเสร็จแล้วเราก็มาวัดค่าความต่างศักย์ของไฟฟ้าครับแบตเตอรี่ที่เราใช้วัด 9.7 โวลต์นะครับปรากฏว่า มันสามารถที่จะนำไฟฟ้าได้นะครับก็คือต่อวงจรครบนะครับได้ตามค่ามาตรฐานของแบตเตอรี่นะครับผม แล้วเราก็จะมาสรุปว่าโอเคผลผลิตที่เราได้ครับข้อไผ่เข้าสู่เตาของเราครับก็จะเป็นถ่านกัมมันต์เพราะคุณสมบัติของมันก็คือมีสีดำมันวาวเสียงของถ่านกังวานนะครับแล้วก็มีการนำไฟฟ้าที่ดีนะครับนะฮะเราก็สรุปได้ดังนี้ครับอุณหภูมิที่เกิด carbonization อยู่ในช่วง 373 ถึง 492 องศาเซลเซียสนะครับซึ่งอุณหภูมิตรงนี้จะทำให้เกิดถ่านที่มีคุณภาพดีนะครับเรากระตุ้นด้วยไอน้ำที่อุณหภูมิ 100 องศา นะครับ ลงในถ่านที่มีอุณหภูมิ 493 องศาเซลเซียสนะครับเราจะได้ความพุนอยู่ที่ 1.363 นาโนเมตรครับก็จะสรุปก็คือ เราแนะนำให้ เปิดฝาเตาอะครับเพื่อจะให้มีการหมุนเวียนของอากาศมีปริมาณ การออกซิเจนที่ช่วยในการเผาไหม้ให้ดีขึ้นนะครับหมายความว่าถ้าเราเปิดฝาเนี่ย ไอ การส่งออกซิเจนสำหรับการเป็นเชื้อเพลิงในการเผาครับมันจะดีนะครับแล้วก็ถ่านตัวนี้นะครับสามารถนำไฟฟ้าได้มีความเป็นรูพรุนนะครับอยู่ที่ 13.63 อังสตรอมหรือ 1.363 นาโนเมตรมีพื้นที่รูพรุนเฉลี่ย 1.81 ตารางเมตรต่อกรัมนะครับก็นำไฟฟ้านะครับมีการเคาะแล้วจะมีเสียงกังวานครับผมครับก็ ขอจบการนำเสนอครับอาจารย์
โอเคค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ไม่ทราบ
ครับ
ท่านใดมีคำถามหรือคอมเมนต์อะไรบ้างไหมคะ เชิญเลยค่ะ มีไหมคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับอ๋อ
ค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์พิพัฒน์พงศ์
ช้า อาจารย์ศิลปชัยสวัสดีครับโอ้
ถ่านกัมมันนี่เอาไว้ทำอาหารได้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ของเราเนี่ยเป็นแบบกายภาพทานได้เลยครับเราไม่ได้ใช้เคมีเราสเปรย์ไอน้ำครับอาจารย์
อ๋อเหมือนโอริโอดำๆมันนั้นก็จะเป็นถ่านกัมมัน
ใช่ครับใช่ครับเวลาท้องเสียครับใช่ครับ
โอ้แล้วก็ทำในเครื่องสำอางด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โหดีมากเลยครับอาจารย์แล้วอาจารย์ใช้ไผ่กลุ่มไหนครับเนี่ย
ครับ ครับเราใช้ไผ่พันธุ์ซางหม่นนะครับอาจารย์
อ๋อไผ่ซางหม่นที่ทำหน่อด้วยอะไรด้วย
นะครับ ครับ ใช่ครับแล้วเราจะใช้ตัวข้อไผ่ครับอาจารย์
อ๋อเนื้อไม้แน่นใช่ไหมครับ
นะฮะ ครับเนื้อไม้แน่นครับเรามีผลการทดสอบทางวิทยาศาสตร์นะครับว่ามันเหมาะครับครับผมครับ
อุณหภูมิสูงสุดเผาประมาณเท่าไหร่ครับอาจารย์
ก็อาจารย์ที่ผมทดลองมาจากกราฟตะกี้673องศาครับ นะฮะแต่เราแนะนำให้อยู่ในช่วง
โอ้ ที่
carbonization มันก็โอเคแล้วอาจารย์เพราะว่าเราไม่ต้องการผลิตเป็นพวกไอ้ gasification นะครับเราเอาถ่านนะครับอาจารย์
อ๋ออันนี้ในสภาวะใช้ออกซิเจนต่ำ
ครับ ใช่ครับถูกต้องครับ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ครับ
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 ค่ะ ท่านอื่นมีอีกไหมคะ มีคำถามเชิญได้เลยค่ะ เพราะมีเดี๋ยวต้องคลิกไมค์คลิก
ครับครับอาจารย์ครับ
<laughs> ไม่ทัน มีไหมคะ ไม่มีงั้นเดี๋ยวขออนุญาตนะคะคือฟังอาจารย์ก็โอเคนะอาจารย์นิดนึงนะคะพอดีชื่ออาจารย์นะคะ
ครับ
อาจารย์บอกอาจารย์ใช้ข้อ
ข้อไผ่ไข่ครับข้อไผ่ครับ
ไม้ไผ่ แต่ชื่อ อาจารย์ไม่มีข้อเราอ่านตอนแรกคิดว่าอาจารย์ใช้ไม้ไผ่พอฟังอาจารย์พูดอาจารย์บอกใช้ข้อไม้ไผ่เนาะ อาจารย์คนใน
อ๋อ ในเอกสารมีข้อนะครับน่าจะส่งให้อาจารย์ผิดใช่ครับ
เรื่อง ที่ได้รับมา มันไม่ใช่มันไม่มีคำว่าข้ออะค่ะ
อ๋อครับครับครับเดี๋ยวแจ้งให้ครับครับได้ครับ
ได้ งั้น พอดีอาจารย์บอกว่าเรื่องอาจารย์เป็นการออกแบบเตาเนาะ
ครับ
หลักการในการออกแบบอาจารย์ไม่ได้พูดถึงแนวคิดอะค่ะอาจารย์
อ๋อครับ
เพราะว่าตอนนี้อาจารย์ออกแบบเป็นท่อสองชั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับครับ
อาจารย์ไม่มีแนวคิดไอเดียเอามาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ไม่ได้บอกอะค่ะ
อ๋อโอเคครับ
ทำไมถึงคิดทำอย่างเงี้ยคะอยู่ มันแบบปิ้งได้ยังไงอะคะ
อ๋อครับครับครับได้ครับก็คือเราเห็นเวลาเตาเผาถ่านของชาวบ้านเนี่ยครับมันจะมีการสูญเสียถ่านที่ควรจะต้องได้ไปนะครับเราก็เลยออกแบบให้เหมือนเป็นการส่งถ่ายความร้อนจาก กระบอกใหญ่ไปยังกระบอกเล็กอะครับแล้วก็มีเชื้อเพลิงสำหรับเผาโดยตรงทำให้ตัวถ่านข้างในเนี่ยครับไม่มีการสูญเสียเป็นเชื้อเพลิงของมันนะครับอาจารย์ นะครับเราก็เป็นหลักการถ่ายเทความร้อน ง่ายๆครับอาจารย์อันนี้ก็คือไม่ได้มีไอเดียซับซ้อนอะไรเพียงแต่เรา apply การถ่ายเทความร้อนมาครับอาจารย์
ถ่านอยู่ข้างนอกหรือข้างในคะอาจารย์ตัว
ครับ ตัวถ่านอยู่ถังข้างในครับ
ไม้ไผ่ ไม้ไผ่อยู่ข้างใน
ครับข้อไม้ไผ่อยู่ข้างในครับ
จุดไฟเผาข้างนอกใช่ไหมคะ
ใช่ครับครับ
อาจารย์วัดอาจารย์มีวัดตามความสูงของ
ใช่ครับ
นี่ด้วยใช่ไหมคะ
ครับครับ
เพราะฉะนั้นอาจารย์ไม่มีพารามิเตอร์ในแนวคิดเลยว่าเพราะว่าถ้าอย่างนี้แสดงอาจารย์คิดว่าความสูงมันมีผล
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ตามเงื่อนไขของการเกิดปฏิกิริยาอะไรพวกนั้นนะครับอาจารย์ว่า pyrolysis carbonization อะไรพวกนี้อาจารย์
มีผลงั้นก็เลย
นะครับ
อาจารย์ทำไมถึงเลือกไซส์นี้ล่ะคะ
อ๋อก็
อาจารย์ถ้าเทคมีผลทำไมอาจารย์ไม่มีการ
ครับ ใช่ครับ
vary หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์แค่วัดอ่ะ
ครับก็คือตัวถังตัวนี้นะครับเนื่องจากเราต้องการให้ทั้งกระบวนการนะครับเกิดในช่วงของ อุณหภูมิที่มันเป็น carbonization ได้ครับอาจารย์ก่อนหน้านี้เราก็มีเตี้ยเกินไปนะครับก็ส่งโรงงานให้ผลิตขึ้นมาใหม่สูงเกินไปไอ้ถ่านข้างบนนะครับมันก็ยังมีสีเหลืองๆนะครับจนกระทั่งเราได้ตรงนี้มาแล้วครับอาจารย์มันก็เป็นเหมือน trial and error มาครับอาจารย์ นะครับ
ไม่ได้แบบคำนวณอะไรได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
คือ
อาจารย์ประมาณว่าเหมือนกับ
ปะใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเราประมาณจากไอตัวสัดส่วนของอากาศที่เข้าแล้วก็ความสูงแล้วก็เราก็มีเหมือนทดสอบไปคือเราแก้กันหลายครั้งนะครับจนกระทั่งได้ถังในตัวนี้มาครับอาจารย์ นะฮะครับ
แล้วคือของอาจารย์มันเป็น micropore เนาะใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
แล้ว ส่วนใหญ่เป็น micropore เนี่ยจะบอกได้ไงว่าเตาอาจารย์ดีอะค่ะ
ก็ถ้าตามเงื่อนไขของการเกิดเป็น activate นะครับ มันจะได้อยู่ในระดับ micropore ครับก็ 1.363 นาโนเมตรซึ่งส่วนใหญ่อะครับ มันได้เท่านี้ครับอาจารย์ นะครับ
คือหมายถึงว่ามันอาจจะมีบางส่วนหรือเปล่าคะบางส่วนได้หรือว่า
ก็เท่าที่ส่งไป
ทั้งหมด ทั้งหมดเป็น
เท่าที่ส่งไปนะครับใช่ครับส่งไปแล้วก็
ทั้งหมด
sample ที่ test ออกมา ทั้งหมดนะครับอาจารย์
มันควรเป็นพอ volume ต่อ volume ไหมคะ
นั่นนะครับ V ส่วน
ต่อ
V นะครับแต่ไอในใบ cert เขาไม่ได้ slash V ทับ V มาให้ครับอาจารย์
นะคะมันน่าจะใส่นะคะอาจารย์จะได้บอกว่าของอาจารย์เนี่ย
ครับ
activate ได้เป็นหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าใส่ถ่านไปเท่าไหร่
ครับครับผม
แล้วทำให้เป็นไอถ่านกัมมันเนี่ยขนาด 1.3 เนี่ยมันได้ปริมาณเท่าไหร่คือโอเคนะคะอาจารย์ดีนะคะเพราะว่าเท่าที่ดูก็ถ้าอย่างเงี้ยให้ชาวบ้านกลับไปทำเงี้ยมันก็จะได้ประโยชน์
ครับ ครับ
นะคะเพราะว่า
ครับ
ดูจาก
ครับ
มันก็ไม่น่าสร้างยากนะคะเพียงแต่มัน
ครับ
ชอบจะใช้ฝีมืออีกนิดเดียวแต่ว่าดูก็
ใช่ครับ
ดีค่ะอาจารย์ก็เป็นงานวิจัยที่ถ้าเข้าถึงชุมชนเนี่ยมันก็ ดีนะคะน่าสนใจค่ะ
ก็ในอนาคตก็หวังว่าจะได้ร่วมวิจัยกับทางคณะพลังงานและวัสดุ
ยินดีเลยค่ะอาจารย์ยินดีค่ะเพราะว่าถ้างานสู่ชุมชนเนี่ยคณะยินดีมากเลยค่ะก็รบกวนอย่างถ้ามันมีเรื่องพารามิเตอร์ของความสูงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
นะครับ ครับผมครับ ครับ ครับ ครับผม ครับได้ครับ
ดีมากเลยค่ะอาจารย์
เพราะมอรังสิตก็ทำเกี่ยวกับพวกงานวิจัยทางด้านไผ่พวกนี้อยู่ด้วยครับอาจารย์
ดีค่ะดีค่ะ
ครับผมครับ
ยินดีนะคะอาจารย์แล้วก็
ครับขอบพระคุณมากครับ
ดีมากค่ะดีมากทำเตาอย่างนี้ช่วยชาวบ้านเพิ่มรายได้ดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะค่ะขอขอบคุณอาจารย์มากค่ะไม่ทราบมีท่านอื่นเห็นประเด็นอยากจะถามเพิ่มไหมคะ งั้น ก็ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรค่ะก็ขอบพระคุณอาจารย์ พิพัฒน์พงศ์นะคะที่อุตส่าห์สละเวลามาให้ความรู้กับเราในครั้งนี้แล้วก็หวังว่า
ครับผมครับ
เตาเนี้ยเอาไปต่อยอดทำประโยชน์ได้อีกเยอะมากเลย
ครับขอบพระคุณมากครับ ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณนะครับอาจารย์